สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รถหมดสัญญาเช่านะโกดัง บางนามาอัปเดตกันนะครับ ก่อนสิ้นปีนะฮะว่ามีรถอะไรน่าสนใจบ้างเนาะกับรถหมดสัญญาเช่านะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วเราจะพากันไปดูรถกันนะทำไมถึงขายดีจังนะ อันนี้คืออาณาจักรครับรถหมดสัญญาเช่าของ RDD Car Center ครับนะฮะมีทั้งตัว รถเช่าเองนะฮะรายวันรายเดือนนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มนี้นะก่อนที่จะ นำออกมา ขายกันเนาะก่อนที่จะนำออกมาขายกันนะฮะอีกสัก2 ปีนะเราจะอาจจะได้ในเรื่องของรถไฟฟ้านะฮะที่นำมาขายเดี๋ยวรอดูรถไฟฟ้านะว่าราคาจะเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับเหลือประมาณเท่าไหร่เนาะอ่ะนะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดในเรื่องของซับคาร์นะครับซับคาร์นี่ก็จะเป็นรถเกี่ยวกับรถเช่านะรายวันรายเดือนรายปีนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ผมก็ไม่ได้ อยู่ตรงหน่วยนี้เนาะเราส่วนใหญ่เราก็จะไปอยู่หน่วยขายหลังจากนำรถกลับมาแล้วนะครับ รถชุดนี้ครับจะเป็นรถที่ เหมือนมาสต็อกไว้แล้วกันนะเพื่อที่จะระบายออกนะครับนะฮะรถจะมีเจ้าของแทบจะทุกคันแล้วเนาะเพราะว่าบริษัทเขาดีลไว้หมดแล้วนะครับกับเจ้าใหญ่ๆนะฮะเจ้าใหญ่ๆคืออะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นในเคสของ บริษัทนะครับเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะครับรถชุดนี้ก็จะออกไปตามตั้งหน้าร้านตามเต็นท์ต่างๆที่ บริษัทได้ดีลไว้เพราะฉะนั้นมันเป็นรถ ที่เอามาจอดเพื่อ เป็นสต็อก ที่จะรอรถหมุนทุกเดือนทุกเดือนนะครับรถเราก็จะเลยไปไวนะครับบางคนโทรถามบอลคันนี้ยังอยู่ไหมโอ้โหทำไมขายไวจังโม้หรือเปล่า นะฮะก็ตามนั้นนะครับตามนั้นก็โม้กันไปเนาะแต่มาแล้วก็รถไม่มีแล้วกันนะเพราะฉะนั้นรถเดือนต่อเดือนครับไปไวมาไวรถหมดสัญญาเช่าคือรถที่ประวัติแท้ 100% นะฮะไมล์แท้ 100% นะครับ แล้วก็ ปล่อยเช่าก็คือป้ายแดงทั้งหมดเลยนี่เห็นปะชุดนี้มาไม่ถึงเดือน หมดเลยนะครับพอหมดสัญญารถนี้เป็นชุดปี 2019 นะฮะ 2019 ได้เป็นตัว EP Runner นะฮะ EP Runner เข้ามาเกือบ 30 คันนะครับนี่เตรียมส่งมอบแล้วยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแทบจะไม่ต้องเก็บเลยเพราะรถชุดนี้ไมล์น้อยมากนะฮะอยู่ที่กติกา ผู้เช่านะครับผู้เช่าบางท่านเป็นหน่วยรัฐใช่ปะหน่วยรัฐหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือภาครัฐนะครับ บางคันเนี่ยมันแทบจะแบบต้องเขียนชื่อใช่ปะเขียนชื่อว่าจะเอารถไปไหนใช้กี่โลกลับมากี่โลน้ำมันเท่าไหร่กติกาของ คนที่อยู่ในองค์กรนั้นที่เขา ใช้รถนะฮะรถหลวงหรือว่ารถอะไรก็ช่างนะครับนี่แหละฮะกติกาชัดเจนชุดนี้ไม่ถึงแสนเลยนะฮะขายเกลี้ยงเลยราคา 555,000 บาทนะครับแล้วก็ลงมาอยู่ที่ 535,000 นะครับก็กวาดกันเกลี้ยงนะครับโทรมาถามก็ไม่มีให้แล้วนะฮะไม่มีให้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูเดือนต่อเดือนนะครับตั้งไว้ราคาเท่าไหร่แบบไหนรถชุดนี้ไม่แทบจะไม่ได้ต้องง้ออะไรมากมายเพราะว่ามันขายตัวมันเองได้อยู่แล้วนะครับไมล์แท้ประวัติแท้นะครับบางคันอาจจะมี ชนมาบ้างนะครับราคาได้ก็ซื้อเพราะไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์นี่ ใช่ไหม มันก็เอารถไปได้เลยขับได้เลยสบายๆนะฮะ ชุดนี้เกลี้ยงแล้วครับนะครับเป็นได้มาเป็นปี 2019 เท่ากับว่าปีนี้ปี 2025 นะปีนี้ปี 2025 เท่ากับรถ 6 ปีเลขไมล์ 40,000 50,000 60,000 70,000 80,000 90,000 เกลี้ยงตับรถ 6 ปีนะครับเฉลี่ยปีละหมื่นนิดๆเองเนาะอ่ะต่อมาครับจะเป็นรถ Fortuner ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวในรุ่นของ ขับ 4 นะฮะขับเคลื่อน4ล้อนะครับปี 2020 นะครับขายไปในราคา 879,000 นะเลขนี้นะครับส่วน Toyota Altis นะฮะเป็นปี 2020 ถ้าเป็นตัวไฮบริดณตอนนี้นะฮะเลขไมล์ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเอาคนรับได้นะฮะไม่ซีเรียสนะฮะไปอยู่หน้าเต็นท์ไมล์น้อยก็ว่ากันไปแต่อยู่ตรงนี้ไมล์แท้ 100% นะครับไมล์ 200,000 ไปอยู่เต็นท์อาจจะเหลือหลักแสนก็ได้นะเพราะฉะนั้นคันนี้ขายในราคาอยู่ที่ 499,000 บาทครับปี 2020 เลขไมล์ประมาณแสนกลางแสนปลาย 200,000 บวกไม่ได้มีผลนะผมบอกเลยนะครับเกลี้ยงนะ ส่วนตัวนี้จะเป็น4ประตูครับโทษทีแคปนะฮะ แคป ปี 2019 ปี 2018 ปี 2019 นะครับราคาก็อยู่ที่ 319,000 โดยประมาณนะครับส่วนตัวนี้จะเป็น Fortuner นะฮะ Fortuner ตัวนี้จะเป็น Legender ขับเคลื่อน2ล้อ Top Option แล้วหน้าตาหล่อๆแบบนี้ไม่ได้เก็บงานด้วยบอกเลยขัดพ่นกันสนิมเก็บสปา ขัดเคลือบนะครับเตรียมส่งมอบแล้ว 999,000 บาท ซื้อสดไม่เสีย VAT แล้วนะครับซื้อสดไม่เสีย VAT แล้วอ่ะ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นรถหมดสัญญาเช่าเนาะ มันมีหลากหลายมากนะครับอยู่ที่เรา อยากได้แบบไหนชอบแบบไหนนะครับเป็นรถที่คุ้มค่านะ ไม่มี VAT นะครับแล้วก็รถประวัติชัดเจนนะครับซื้อโดยสบายใจกับบริษัทใหญ่ ของอาคเนย์แคปิตอล รถคือรถป้ายแดงทุกคันนะครับเป็นชื่อเดียวเลยคือ อาคเนย์แคปิตอลทุกคันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมากังวลในเรื่องของ มิจฉาชีพหรือ การโกงการทุจริตต่างๆเพราะรถชัดเจน นะครับเล่มอยู่ในมือของอาคเนย์แคปิตอลนะฮะหลังจากเสร็จแล้วนะครับส่งมอบแล้วนะครับเล่มจะตามไปภายใน15วันนะฮะรถเรามีแบบหลายแบบหลายกลุ่ม นะฮะฮุนได นะฮะโตโยต้ามาเจตตี้ โตโยต้าคอมมูเตอร์นะครับหลักๆจะได้เป็นปีใหม่ๆทั้งนั้นนะรถประมาณ4ปี5ปีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Fortuner ครับแล้วก็4ประตู เกียร์ธรรมดานะฮะ เอาเกียร์ออโต้อ่ะโทษทีนะพอดีพี่เขาบอกเกียร์ออโต้ใหม่เท่าไหร่พี่ J พัทนะครับ J พัทไม่น้อยนะฮะปี 2020 428,000 บาทนะครับแล้วก็ Toyota Fortuner นะฮะ 800,000 กว่าบาทคุ้มไหมนะ อ่ะนะครับก็มีรถเยอะนะครับก็ติดต่อมาแล้วจะได้รถอยากได้แบบไหนอยากใช้งานแบบไหนจะซื้อเข้าบริษัทจะซื้อใช้เอง นะครับโคตรคุ้มนะฮะขายตามสภาพครับเหมือน feel รถราคาส่งนี่ดูดิ เห็นแบบนี้ออกหมดนะครับแต่เพียงแค่เรามีสิทธิ์แค่เลือกก่อนภายในต้นเดือนเท่านั้นเองนะภายในต้นเดือนเท่านั้นเองแต่ถ้า ปลายเดือนแล้วนะครับมันจะเป็นสิทธิ์ของพ่อค้าที่เข้ามาเหมา รถขายได้ทุกคันครับจะเป็นรถโดนรถไม่โดนนะครับราคาตามกติกาเพราะฉะนั้นตรงนี้รถเยอะมากนะครับรถเยอะท่วมๆเดือนต่อเดือนนะฮะ เดือนหน้าเข้าอีก700คันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแคปครับนะฮะ แคปออโต้นะครับ 389,000 บาทนะฮะ ถ้าอยู่ในโปรน้ำท่วมนะครับหรือว่าอยู่จังหวัดที่โดนอุทกภัยเช่นภาคใต้นะครับสำเนาทะเบียนบ้านถูกต้องลดไปอีก 10,000 บาทเนาะลดไปอีก 10,000 บาทนะครับหัวเดี่ยวเกียร์ออโต้นะฮะ2คันนะครับมีโดนคันหนึ่งแล้วก็รถสวยคันหนึ่งนะฮะเลขไมล์ 80,000 กับ 100,000 ก็คือ2คันนี้นะครับก็ยังอยู่นะครับยังอยู่นะใครมาก่อนก็เลือกก่อนเลยนะครับแล้วก็จะเป็นแคปเกียร์ออโต้นะฮะ แคปเกียร์ออโต้นะครับ 389,000 นะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น4ประตูปี 2020 ครับนะฮะเกียร์ธรรมดาเรียกไมล์อยู่ประมาณสัก 30,000 ขายอยู่ 488,000 บาทนะครับขายอยู่ 800,000 โทษที 488,000 บาท ไม่มี VAT เพิ่มเติมนะครับไม่มี VAT เพิ่มเติมเพราะว่าเราจะซื้อ ในรูปแบบของ บริษัทเลยนะครับในรูปแบบของบริษัทเลยไม่โดน VAT 7% แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่คุ้มค่าครับปกติแล้วเราไปเลือกกันที่เต็นท์นะฮะรถชุดนี้จะไปอยู่เต็นท์ทั้งหมดนะครับรถชุดนี้จะไปอยู่เต็นท์ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็โล่งแล้วเนาะโล่งแล้วหัวเดียว M150 นี่นะฮะขายแล้วเนาะแล้วก็จะมีตัว 1.9 ครับปี 2020 พร้อมกับแครี่บอยชุดนี้ก็ขายดีมากนะฮะขายดีมากบริษัทมาซื้อ หลายคันมากนะครับเพราะว่าคุ้มค่ากับเงินเขาผมเคยถามนะ ว่าส่วนใหญ่เขาไปซื้อรถที่ไหนเขาก็จะมามองรถพวกนี้ครับเพราะว่าเขาไม่ใช้เองนะเขาซื้อไปให้พนักงานเขาใช้นะครับแล้วรถมันตรงสเปคหมดเข้าศูนย์ไมล์แท้เขา มีโอกาสที่จะ โดนหลอกน้อยมากนะครับเพราะรถชุดนี้จะไม่มีการหลอกใดๆทั้งสิ้นเราเป็นในนามของบริษัทใหญ่นะครับขายตามสภาพครับรถจิ้มเป็นจิ้มสบายใจแน่นอนถ้าซื้อกับ ทางบริษัทเนาะ อ่ะนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปี 2018 นะฮะ 1.9 นะครับราคาไม่ข้าม 200,000 นะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับราคาก็ พี่โทรมาเช็คนะครับขายตามบริษัทกำหนดเท่านั้นนะฮะไม่มีการ บวกใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นรถชุดนี้ เราจะได้ในราคาเดียวกับ พ่อค้านะฮะลดนิดหน่อยเนาะลดนิดหน่อย นะครับพ่อค้าเขาซื้อเยอะนะฮะก็อาจจะมีคันละประมาณสัก 5,000 10,000เนาะ โอเคนะฮะประมาณนี้ครับกับบริษัทอาคเนแคปิตอลครับรถหมดสัญญาเช่านะฮะที่มีอาณาจักรใหญ่ๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะให้เพื่อนๆนะฮะได้ติดตามกันแล้วก็มาดูรถมือสองที่ปลอดภัยแล้วก็น่าซื้อนะครับซื้อไปไม่มีการ เกเรใดๆทั้งสิ้นเพราะรถประวัติศูนย์ทุกคันรถตู้คอมพิวเตอร์ปี 2020 ตอนนี้ราคา 1 ล้าน กับอีกหลัก 10,000 นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะฮะยังพอมีอีกไม่กี่คันนะครับปกตินี่ท่วมเลยนะรถตู้ 80 คันขายกันเดือนเดียวนะฮะก็อยากให้คนที่กำลังสนใจนะครับรถมือสองนะครับอย่าลืมครับนะฮะมา ที่รถหมดสัญญาเช่าแล้วพี่จะได้ของที่ไปใช้แบบสบายใจแล้วก็คุ้มค่าเงินการจ่ายของพี่แน่นอนเนาะเพราะรถพวกนี้แค่ต้องการระบายสต็อกเท่านั้นครับนะฮะเขาได้กำไรจากการปล่อยเช่าเรียบร้อยแล้วนะฮะที่นี่คือบริษัท RDD Car Center สาขาบางนา แล้วเรามีทั้งหมด2โกดังนะครับ ทั้งโกดังเทพารักษ์แล้วก็โกดังบางนานะครับ เปิดเป็นเต็นท์1เต็นท์ก็คือน้องใหม่นะฮะอยู่ที่เลียบ มอเตอร์เวย์กาญจนาภิเษกเนาะแต่ตรงนั้นก็จะเป็นทำเต็นท์นะครับ แต่ส่วนใหญ่ตรงนั้นก็มาเอารถจากที่นี่ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นมาดูรถโกดังครับ ตามนี้เลยนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ 0942495297 กับบอล RDD Car ครับรถหมดสัญญาเช่า ของ RDD Car Center นะครับ อยู่ภายใต้ของ Arcane Capital สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ